คุณรู้หรือไม่ การมีกล้องหน้ารถลดค่าเบี้ยประกันด้วยนะครับ เออทุกคลิปต้องเคาะโต๊ะตลอดนะครับอันนี้ก็มีน้องๆทีมงานนะครับช่วยกันเหมือนเดิมครับเรากลับมาสู่รายการรายการนี้ครับชื่อรายการว่าเหมือนไม่มีสาระครับการที่คุณได้เจอผมอยู่ background แบบนี้นะครับจะบอกว่านี่คือรายการที่มีสาระครับเพราะว่ามันเหมือนจะไม่มีสาระเพราะผมเอาเรื่องยากๆที่คุณไม่เข้าใจครับมาบอกให้คุณฟังในภาษาง่ายๆที่พวกเรากำลังจะทำกันครับและวันนี้ครับเรามาพูดถึงเรื่องกล้องหน้ารถคุณรู้หรือเปล่าครับว่ากล้องหน้ารถหากว่ามีไว้นะครับมันจะสามารถลดค่าเบี้ยประกันภัยของคุณด้วยนะครับฉะนั้นกล้องหน้ารถณปัจจุบันก็ถือว่าเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่ควรติดรถไว้ด้วยเช่นกันนะครับ และปัจจุบันนะครับจะบอกว่าการใช้รถนี่คือปัจจัยที่ห้าอยู่แล้วถูกไหมครับแล้วก็จะมีมือถือก็รวมอยู่ในปัจจัยที่ห้าด้วยเช่นกันนะครับจะบอกแบบนี้ครับว่าหลักฐานในสมัยก่อนเวลารถชนรถอะไรก็ตามนะครับหลักฐานไม่ค่อยมีฉะนั้นณปัจจุบันครับกล้องหน้ารถเลยมีส่วนสำคัญครับและการมีกล้องหน้ารถเนี่ยครับมันจะช่วยอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกกันครับ เอาเรื่องแรกก่อนเลยดีกว่านะครับคือเรื่องของอุบัติเหตุหากว่าคุณมีกล้องหน้ารถนะครับช่วยได้นะครับเพราะว่าบางครั้งครับเราก็คิดว่าเราถูกอ่ะไอ้คันที่ชนเราก็คิดว่าถูกเหมือนกันต่างคนต่างถูกบางครั้งใช้กล้องตัดสินนะครับกล้องหน้ารถก็มีหลายแบบด้วยกันนะครับจะแบบเป็น Full เอช ดี ไม่ เอช ดี เป็นยี่ห้อต่างๆก็ว่ากันไปนะครับแต่ถ้าเรามีกล้องหน้ารถแล้วเราก็จะบอกแบบนี้ครับว่ามันจะทำให้คุณนะครับเวลาต้องขึ้นศาลเกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับการชนเกี่ยวกับการรับผิดชอบของใครสักคนหนึ่งมันจะมีตัวกลางตัดสินไม่ว่าจะเป็นศาลไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นทนายนะครับกล้องตัวนี้ก็เป็นหลักฐานอย่างดีนะครับในการที่เอาไปใช้ในชั้นศาลได้ด้วยนะครับ อีกเรื่องนึงครับสามารถป้องกันจากมิจฉาชีพไปด้วยคุณรู้หรือเปล่าครับว่าณปัจจุบันนะครับเศรษฐกิจณปัจจุบันการหาเงินก็ยากข้าวยากหมากแพงทุกอย่างแพงไปหมดโควิดก็มาดิ้นเดี๋ยวมีน้ำท่วมอีกนะครับกำลังตามมาติดๆนะครับณปัจจุบันก็เลยมีแก๊งมิจฉาชีพแก๊งหนึ่งครับที่เอาตัวเองเป็นตัวแลกกับรายได้ที่เขาต้องมี แก๊งมิจฉาชีพนะครับทำยังไงครับอย่างแรกครับอยู่ดีๆกระโดดเข้าหน้ารถเลยปึ้งแล้วให้รถชนเบาๆเขาจะมีเหลี่ยมของเขาอยู่แหละชนแบบไม่เจ็บอะครับ เขาตั้งใจทำให้เราชนเขาครับเพื่อเขาจะเรียกค่าเสียหายหรือค่ารักษาตัวเองกับเราครับ อีกแก๊งหนึ่งครับที่เราเห็นเป็นประจำครับโดยทั่วไปครับเขาจะขับรถจี้ตูดเราสามคันมีทั้งหมดสามคันคันแรกนำเพื่อดึงให้ช้าลงคันที่สองประกบซ้ายคันที่สามดันตูดเรา ไอ้คันที่สามจะทำหน้าที่แรกก่อนครับดันตูดดัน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 เตาะไฟแล้วไฟสูงก็แล้วนะครับเรามีความจำเป็นต้องหลบซ้ายให้เขาถ้าเราไม่หลบเขาจะบีบแต่แป้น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 เสร็จปุ๊บนะครับพอเราเบี่ยงซ้ายออกเสร็จปุ๊บเขาจะเอาไอ้รถคันซ้ายเนี่ยแหละครับมากระแทกเราและในตามหลักกฎหมายเขากำลังทำให้เราผิดครับแต่จริงๆแล้วเขาคือแก๊งมิจฉาชีพครับหากว่าเรามีกล้องหน้ารถและหลังรถนะครับไอ้แก๊งพวกนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ครับเพราะเราจะเห็นเลยครับเขาทำเป็นขบวนการพอเราชิดซ้ายเดี๋ยวปุ๊บเขาก็เรียกค่าเสียหายครับนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นแสดงว่ากล้องหน้ารถกล้องหลังรถช่วยได้นะครับ และอีกประโยชน์หนึ่งของกล้องหน้ารถนะครับนี่คือการเช็คเส้นทางครับคุณเคยไหมครับขึ้นห้างแล้วไม่รู้จอดตรงไหนบางทีเข้าไปในซอยเอ๊ะตอนออกออกยังไงเอ๊ะเข้าไปตรงนี้ฉันไม่เคยมาแล้วฉันจะออกยังไงบางทีหลงทางครับไอ้กล้องพวกนี้ก็สามารถ reverse กลับไปได้ด้วยนะครับว่าเราขึ้นไปทางนี้นะครับจอต้องออกทางนี้อะไรแบบนี้ครับกล้องพวกนี้มันสามารถบ่งบอกได้ว่าคุณไปไหนมาและคุณจะต้องกลับทางไหนกล้องนี้ก็ช่วยได้นะครับ มาถึงประโยชน์อีกส่วนหนึ่งครับจริงๆแล้วกล้องหน้ารถนะครับก็สามารถช่วยธุรกิจคุณได้ครับโดยเฉพาะธุรกิจโลจิสติกส์นำเข้าส่งออกหรือต้องขนส่งสินค้านั่นเองนะครับกล้องหน้ารถนะครับมันสามารถบันทึกอะไรได้หลายอย่างว่าพนักงานของคุณอยู่ในเส้นทางหรือเปล่าพนักงานของคุณหลับในหรือเปล่าพนักงานของคุณนะครับกำลังทุจริตกับธุรกิจคุณอยู่หรือเปล่ากล้องพวกนี้จะบันทึกการสนทนาบันทึกการขับขี่บันทึกพฤติกรรมไว้ต่างๆนานามากมายและที่สำคัญกว่านั้นนะครับยังสามารถป้องกันในส่วนของการโจรกรรมสินค้าหลังรถได้ด้วยนะครับฉะนั้นแล้วหากว่าคุณกำลังทำธุรกิจนี้อยู่และกำลังขาดสิ่งนี้รีบเติมนะครับเพราะณปัจจุบันครับไม่ใช่เพียงส่องที่ถนนเท่านั้นนะครับส่องเข้ามาในห้องคนขับก็มีและเอาไว้บนหลังคาเพื่อส่องดูสินค้าที่อยู่ข้างหลังรถได้ด้วยนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไว้ข้างต้นแล้วนะครับว่าการมีกล้องหน้ารถสามารถลดค่าเบี้ยประกันภัยต่อปีได้ด้วยนะครับกล้องหน้ารถทุกวันนี้สำคัญเพราะว่าเป็นหลักฐานในการเคลมประกันได้ด้วยนะครับเลยมีคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมผู้ประกอบการธุรกิจประกันนะครับหรือคปภ.นั่นเองนะครับเข้ามาควบคุมในส่วนนี้นะครับเขาเลยบอกว่าณปัจจุบันพอมีกล้องหน้ารถนะครับการเคลมประกันเขาอะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดก็ตามกล้องหน้ารถเลยสำคัญครับทางประกันหลายๆประกันครับเลยออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ครับมีโปรโมชั่นให้กับผู้บริโภคแบบพวกเราครับมีส่วนลดให้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะพอพูดมาถึงตอนนี้เดี๋ยวทุกคนก็จะคิดว่าเฮ้ยคลิปนี้มีลูกค้าหรือเปล่าไม่ใช่นะครับลูกค้าประกันของเรานะครับเป็นคลิปก่อนๆนะครับเข้าไปดูครับแต่คลิปแบบนี้นะครับหากว่าคุณอยากมาเป็นลูกค้าโทรหาเรานะครับตามเบอร์นี้เลยฮะ โทรมานะครับราคาไม่แพงครับแล้วยิ่งคุณเป็นลูกค้าเรานะครับจะอวยให้เต็มที่อวยแบบยังไงรู้ไหมอวยแบบคมๆไปเลยอวยคมๆไปเลย <laughs> แบบนี้ดีนะครับมาถึงในส่วนนี้ต่อครับเขาจะลดให้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่ารถของคุณต้องต่อประกันปีนี้ หนึ่งหมื่น บาทคุณจะต่อประกันปีต่อไปหากว่าคุณรู้แล้วนะว่ามีกล้องหน้ารถนะครับเขาจะลดให้คุณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าก็จ่ายแค่เพียง เก้าพัน หรือว่า เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับนี่คือประโยชน์อีกเรื่องหนึ่งของกล้องหน้ารถครับ มาถึงโทษของการมีกล้องหน้ารถจะบอกว่าประโยชน์อย่างเดียวก็ไม่ได้หากว่าคุณเป็นสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่ดื้อพอสมควรนะครับการมีกล้องหน้ารถไม่ใช่สิ่งดีมากมายนะครับสามีของคุณและภรรยาของคุณสามารถกลับมาเช็คกล้องของคุณได้นะครับว่าวันนี้คุณไปไหนมา วันนี้คุณทำอะไรบ้างบนรถคุยกับใครบ้างบนรถระวังนะครับณปัจจุบันกล้องหลายตัวมี จี พี เอส แล้วนะครับอันนี้ก็น่ากลัวนะครับทำไมถึงเอาประสบการณ์แบบนี้มาพูดได้อย่างนั้นเหรอครับ ใช่ครับเคยโดนมาแล้ว <laughs> มายืนจุดนี้ได้พี่ก็เคยเกมมาก่อนไอ้น้อง <laughs> ฉะนั้นแล้วการมีกล้องหน้ารถก็มีโทษเหมือนกันนะครับ <laughs> จริงๆแล้วกล้องมันไม่ได้มีโทษหรอกครับโทษต้องเป็นเราเองนะครับที่มีพฤติกรรมแย่ๆแบบนั้นเองนะครับไปโทษกล้องก็ไม่ได้นะครับส่วนใหญ่มีประโยชน์ครับหากว่าคุณเล็งเห็นประโยชน์ของมันแล้วอย่าลืมนะครับติดกล้องไว้ด้วยครับณปัจจุบันไม่ได้มีกล้องแค่หน้ารถนะกล้องหลังรถก็มีกล้องข้างรถก็มีมีไว้ทุกๆมุมดีครับป้องกันเราและป้องกันสังคมเผลอๆนะครับคุณอาจจะไม่ได้เกิดอุบัติเหตุแล้วครับแต่กล้องของคุณสามารถช่วยสังคมได้หากว่าคันข้างหน้าหรือว่าผู้ร่วมใช้ทางอยากจะดูกล้องบันทึกของพวกนี้ก็จำเป็นกับเพื่อนร่วมทางเช่นกันนะครับวันนี้ครับเราจะมาบอกว่าคุณครับดูมาถึงจุดนี้แล้วไม่กดติดตามให้พวกเราหน่อยเลยครับใน YouTube กดตรงนี้ครับพี่ นี่เลยฮะ YouTube Channel ของเรานะครับชื่อว่า DCAR Channel ครับเป็นช่องเกี่ยวกับรถยนต์ที่ขายรถและให้ความรู้เกี่ยวกับรถนะครับเข้ามาแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับอีกช่องทางหนึ่งครับที่คุณกำลังดูอยู่ผมไม่แน่ใจว่าเป็น YouTube หรือ Facebook นะครับใครที่อยู่ดูอยู่ YouTube ก็เข้าไปใน Facebook ครับพิมพ์เพราะว่า DCAR ขีดกลางครับและ ซี เอ อาร์ DCAR ครับเข้ามากดตุ่มถูกใจให้พวกเราด้วยนะครับหรือว่าคุณอาจจะเข้ามาผิดเพจดูตรงนี้ครับปั้งแล้วให้นี่คือเพจของเรานะครับ เพจของเราเพจนี้นะครับชี้ค้างไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวคนตัดต่อจะเอาลงนะครับชี้ค้างไว้เราต้องมองด้วยนะอย่าเพิ่งเอาลงนะ เพจของเราเพจนี้นะครับมีรถให้ท่านเลือกกว่าห้าสิบคันครับรถของเรามีคุณภาพสูงทุกคันครับรถของเราเป็นรถที่แต่งพร้อมใช้ครับแต่งพร้อมใช้หมายความว่าอะไรเราใส่ล้อเข้าไปสวยงามครับใส่โช้คเข้าไปสวยงามครับยางนี่เปลี่ยนมือหนึ่งเลยน้ำมันถังแรกผมเติมให้ ฐานถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งแรกก่อนที่คุณจะรับรถไปผมทำให้ รับประกันอีกหนึ่งเดือนเต็มครับเปลี่ยนแม่งยันหลอดไฟมีที่นี่ที่เดียวครับ DCAR ครับย้ำอีกทีครับกดติดตามครับตรงนี้ กดตุ่มถูกใจพวกเราด้วยนะครับถ้าอยากซื้อรถกับพวกเรานะครับเอาลงไอ้หนุ่มเอาลงปึ๊บถ้าอยากซื้อรถกับเราโทรตามเบอร์นี้ครับตรงนี้ครับ นี่ <laughs> โทรมาหาพวกเรานะครับเรามีน้องๆเซลล์สี่คนครับคอยบริการท่านอยู่น้องๆเซลล์ของเราบริการดีดุจญาติมิตรคิดราคาดั่งพี่น้อง <laughs> บางที่เขาคิดราคาดั่งศัตรูนะพี่คิดดีๆนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามดีๆแบบนี้ครับแล้วจะเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าในทุกๆวันอาทิตย์กับรายการเหมือนไม่มีสาระอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดหัวใจกดแชร์กดแม่งให้หมดถ้าคุณอยากจะกดอะไรกดตามนั้นได้เลยครับและอย่าลืมอยากซื้อรถกดเบอร์ครับโทรหาพวกเราวันนี้ขอตัวลาครับสวัสดีครับ บาย